ไม่มืดนะ ไม่มีเช็คอิน ที่นี่คือ The Pig House by The Gallery เขาใหญ่ เออ บ้านหลังใหญ่ มาก แล้วก็ดีไซน์เก๋มาก เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่เลย อันนี้เปิดประตูมาคือเจออันนี้เลยนะคะ เหมือนห้องนั่งเล่นใช่ปะเราอยู่ชั้นสอง ส่วนนี้ค่ะ เราอยู่ห้องนอนเราอยู่ข้างล่าง อันนี้ก็จะมีแบบตู้โชว์อย่างนี้ แล้วก็ห้องน้ำอยู่ชั้นบน อันนี้ก็จะมีห้องน้ำอ่า อุ้ยมีสายชำระเสร็จสรรพนะคะ แล้วก็เป็น ห้องน้ำที่กั้นด้วย กระจก เมื่อกี้ ตู้เย็นที่เป็นตู้เย็นแบบตู้เย็นบ้านอ่ะ ยิ่งใหญ่มากอะไรดิ ปึ้ง อ่า มีน้ำดื่มให้สี่ขวด ซิงค์ล้างจาน ไมโครเวฟ แล้วก็ตู้ครัว มีกระติกน้ำแข็ง นี่จ้ะ ชุดช้อนส้อม แก้ว อ่า นี่ไงเห็นไหมมีจานจริงด้วย เคาน์เตอร์กาแฟ เฮียมีกาแฟแคปซูล อุ้ยมีน้ำดื่มด้วย หกขวดแล้วอะ ส่วนนี้เป็นบันไดลงไปชั้นล่างน้อง บอกว่าใส่ถุงเท้าขึ้นลงระวังลื่นด้วยนะคะ ก็จะเป็นเตียงนอนสองเตียง แล้วก็จะมี โซฟาเบดไกลๆ แล้วก็จะมีทีวีโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ต่อด้วยห้องน้ำเลยจ้า เหมือนข้างล่างห้องน้ำจะใหญ่กว่านะคะ ใช่แล้ว ก็ของใช้ทั่วไป นี่แล้วก็ห้องอาบน้ำเป็นห้องกระจก กั้นเหมือนกัน ประมาณนี้ เป็นประตู แต่นี้ปิดไปก่อนละ เดินไปทะลุที่กินข้าวเลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าจะพาไปกินข้าว ตรงนี้นะคะ ตอนนี้มืดละมองอะไรไม่เห็น พรุ่งนี้เช้าเจอกันอีกทีนะคะ Morning ค่ะทุกคน เป็นเช้าฝนตกที่ลมแรงที่เขาใหญ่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  อันนี้เราเดินออกมาจากห้องนอนเราก็เป็น ห้องอาหารเลย จะเห็นเตียงนอน เห็นเตียงนอนไกลๆ เราเดินออกมาจากห้องนอนตึ้งเลี้ยวเข้ามานี่เลยจ้า อ้าวนี่ใครเนี่ย คุณเฮียนะ เราเดินออกมาปุ๊บ เป็นห้องอาหารเลย เหมือนอยู่ใต้ถุนบ้านอ่ะ เป็นสวนสวน เนี่ย ต้นไม้เต็มเลย มีบ่อน้ำ แล้วแบบฝนตกอ่ะ ลมแรงมาก ฝนตกเขาก็จะมีโต๊ะกินข้าว พอดีเห็นโต๊ะมีกิน เหมือนน่าจะมีข้าวต้มกับเบรกฟาสต์ แล้วก็จะมีเป็น อันนี้ อ่าขนมปัง แล้วก็อันนี้ นิดหน่อย ประมาณนี้ เดี๋ยวเรารอสั่งอาหารเช้าก่อน เพราะเขาอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเขาจะมารับออเดอร์เรา จ้ะ แล้วก็มีบ้านตรงนู้นอีกหลังนึงหลายคนแล้วมีลำธารอยู่ข้างล่าง อืมคนนี้น่าจะชื่อใบละพันน่าจะเหมือนที่บ้าน แต่บ้านเราเหลือใบละร้อย ไม่ใหญ่ขนาดนี้ มีโต๊ะนั่งมีลำธารโอ้ดีเดี๋ยวดูสายๆถ้าฝนหยุดเดี๋ยวจะแวะเข้าไปอันนี้จะเป็นด้านหลัง หลังบ้านที่เรานอนนะคะ ก็จะเป็นเหมือนแบบสองห้องใช่ไหม สองหลังนะ แล้วก็แบบเชื่อมกันอยู่ตรงกลาง เมื่อวานเราเดินจากที่จอดรถตรงนู้นแล้วก็เดินขึ้นไปข้างบนที่เราขึ้นไปเจอห้องนั่งเล่นเลยอ่ะ <laughs> นี่ ดีอ่ะชอบชอบมันใต้ถุนบ้านนี่ นี่วิวจากห้อง ชั้นบนที่เป็นห้องนั่งเล่นนะคะที่เมื่อคืนมาแล้วเรามองไม่เห็นอะไรเลย <laughs> นี่อันนี้จะเป็นวิวข้างนอกก็จะเป็นต้นไม้ เราอยู่หลังที่ลิฟต์ติดกับริมถนน เนี่ยค่ะเขาก็จะมีทางเดินรอบบ้าน นี้เลย นี่แต่มูลี่เปิดไม่ได้แล้ว แบบนี้เลยแบบนี้เลยฝนตกอ่ะมันเปียก ก็เลยไม่ได้เดินออกไปค่ะ แล้วก็เนี่ยเขาจะเป็นระเบียงให้เราเดิน ได้รอบบ้านเลยค่ะ ใช่ไหมเก๋ๆ วิวดีวิวดีอากาศดีด้วยตะกี้คือฝนตกลมแรงนิดนึง ยี่สิบห้าองศา ฮัลโหลปากช่อง ชอบที่นี่อากาศดีต้นไม้เยอะลมลื่นแบบลมเย็นๆชอบข้าวต้มหมูด้วยนี่ข้าวต้มกระดูกหมูเห็ดหอมแล้วก็เลาะกระดูกอร่อยมากกินสองชาม สบายใจอิ่มท้อง เมื่อคืนเรานอน ฝั่งขวา ฝั่งขวาสุด นู้น ร่มรื่นมากต้นไม้เยอะ มากอ๋อแล้วก็มีบ้านฝั่งนี้ด้วยนู่นตรงนู้น บ่อน้ำบึงต่างอย่างอยู่ตรงนู้นไกลๆลิบๆ ต้นไม้เยอะมาก คุณเฮียไปเก็บบรรยากาศ ต้นไม้เยอะมากเหมือนต้นซากุระเลย เหมือนอะไรนะพญาเสือโคร่ง ใช่